แล้วแล้วไปตั้งกล้องแล้วไปนี่ละอันล็อกนั่นล้านนี่ก็มาอีก
เอา
มันมีสองล็อกมันว่าปูว่าอันนี้ก็มาแล้ว
ค่ะ อืม
เอาครับผมเนาะ
อันนั้นแยกอันนี้ก็แยกอ่า
เอาครับผมเนาะมาตามต่อเลขล็อกเงินล้านบ่ปู
แมนแมน
โอ้พี่น้อง
ของรัฐบาล
อ่าแนวทางรัฐบาลเนี่ยพี่น้องเด้อล็อกเงินล้านของปูสังรวยครับผมเนาะ
อาเทีย อาเทียมีผู้ตะผู้ติดตามเนี่ยหน้าเถียวก่อนมันก็มาเถียวนี้ก็มาอีกแล้ว
โอ้มันเข้าเดินดีเนาะปูเนาะ
เดือดดีอยู่
สมสมซื้อเนาะปูล็อกเงินล้านพี่น้อง
อืมก็มีแต่ตัวงามๆคือเก่าละหมาเองแต่คนก็สิปวดหัวจักสิตัดเอาตัวใดแล้วแต่ปูตัดให้อยู่เด้อ
อืม
มีสิบสองคู่เดียวนี่
สิบสองคู่
สิบสองคู่ แต่ว่า
ชุด
อยู่ในชุดนี้คือ มีให้เห็นแน่นอนเนาะปูเนาะ
แน่นอนแน่นอน
โอ้ พี่น้อง การันตี
ล็อกเงินล้านบ่ว่าล็อก
อืม
ล็อกมีล็อกไปบนบนตัดตะบนตารางคือล็อกตัวนี้มันจับน้ำกันเลยก็มีแน่นอนไหนเบิ่งแน่นอน
ครับผม
สองล็อกนี่สองล็อกล้านนี่
ครับ
หาเตรียมตัวพร้อมยัง
เอาพร้อมไหมครับผมเอา
มีสิบสองคู่
สิบสองคู่
เอาเตรียมตัวแล้วมันบ่
ครับผม เอาจดไปน้ำกันได้พี่น้อง
มันบอก FC คันผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วก็จดนำกัน
อ่า จดไปน้ำกัน
FC บอกที่บอกตัวกลมกับตัวร่องให้อยู่ดอก
ครับผมแล้วปูที่เน้นให้อีกครั้งหนึ่งเนาะ
นี่ไหนวะเออ
อืม
บอกตัวกลมพร้อมบอกตัวร่องพร้อม
ครับผม เอามิเตอร์
อ้าวเตรียมตัวแล้วก็จด
เอาพี่น้อง
แปดศูนย์
ตบมือให้ได้ครับตัวนี้
จะเฝ้าตบมือ
อ่า
เสียงคือตบมือแล้วเดี๋ยวนี้
ผมมือรัด
อ่าเอาตัวเดียวเลยละปู
พอแล้วสันมาให้มาจบรายการ
เอาตัวเดียวเลย
ตัวเดียวนี่วะ
จบรายการแล้ว
เอา
ว่ามันสิว่ามันสิได้สามแสนจะบ่เน่าอยู่อันนี้
โอ้ ย นี่ละนี่ละโตมากเลยนี่ได้ปูเอ้ย
ตบมือเดี๋ยวนี้ว่า
จบรายการเลยแล้วว่า
น่า
เออเอา
จบเกมเลยงานนี่
เออ
อืม เอาพี่น้อง
เอาตัวเอาตัวเดียวทับไปยังล่ะ พ่อพ่อถึงใจแล้ว
ว่าประกันเลยแล้วปูตัวนี้
เอาตัว เออตัวต่อไป
อ่า
ค่ะปู
หนึ่งเก้า
โอ้
อืม อีกแล้วพี่น้อง อีกแล้ว
ตัวต่อไป
ทำใจลำบากอีกแล้วบ่ปูว่า
อืม
ตัวต่อไปหนึ่งแปด
อ่าหนึ่งแปด
อืม โอ้พี่น้องเอาจดแต้มกันได้พี่น้องเด้อ
ตัวต่อไป หนึ่งเจ็ด
อ
โอื้
ม
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดตัวต่อไปหนึ่งหกหนึ่งหลายจะเรื่องมาเอง
อ่า
ครับผม
อืม
ตัวต่อไปหนึ่งหกตัวต่อไปกันหนึ่งศูนย์
อืม อืม
โอ้หนึ่งหลักสิบตัวนี้ไหม
อ่าหนึ่งหลักสิบ
กันต่อไปกันหนึ่งสอง
อืม
หนึ่งสอง
ชุดติดหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นลางเด้อปูขีดเด้อ
อืม
อาต่อไปอีกพระท่านจบพระท่านจบ
อืม อืม
ที่ได้สามแสนนี่ดีบางวันนี้นะยอดไล่ไหม
อืม
อืม
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
ตัวท้อกับแปดเจ็ด
ค่ะปูแปดเจ็ด
ครับผม
บาทตัวนี้แห่งสีเฮดังนะวันนี้เด้อ
หืม
สองเจ็ด
โอ้
เขาอ่อนอีกแล้วปู
โอ้
ไม่เห็นดังแล้วปูนี่
ย บ่ บ่เฮนำดอกปู
ที่เฮดังครับวัน
บ่เฮบ่เฮบ่เฮ
แต่มันมันเต็มแล้วมันทิ้งไปเลย
บ่เฮดอก
มันมาจังสีเนี่ยมันมาจังสีเนี่ยพระเอกกันเฮหลักงาน
หาบ่ได้ ให้เจ้ามีโชคซะคันสิมาก็ได้ อืม
สองเจ็ดแล้วก็สองแปด
เออ
อืม มีเข้าอยู่ตัวนี้พี่น้อง
แล้ว แล้วก็อันนี้ก็อยาเฮ่เลยอันนี้ก็หามเฮ่อดเฮ่ไปก่อนสามห้า
อืม เอาสามหาก็เลขสูตรปู
เลขสูตรปู
เออ
สามเจ็ด
อ่า
เออโอ้ทิมมาได้บ่ปูสามเจ็ดนี่
อืม
มันมาจังสีเด้
อืม
มันเฝ้าให้มามันเป็น ตัวอยู่หางแถวนี้สำคัญจะเก่า
อ่า
รับติดตามท้าว่านี่มีทำนี่ละ
ครับผม อ
อืมื
ม เอาปูเน้นปูสิเน้นจังได
เอาผมแรกได้มันว่า
อ่า ส่วนตัวของปูเนาะ
แปดศูนย์นั่นละตัวมหาเฮงนั่น
พี่น้อง
นั่นละ
กรม
เฮ้หลักแปดศูนย์
อ่า
ตัวกลมนี่แปด
ครับผม
อ่า
ศูนย์สองเจ็ด
เดี๋ยวสองเจ็ด
สองเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
ครับผม
สามห้า
สามห้า
อืม
ที่กลมนี่ระเบิดเกิดตั้งเลยเอาให้
อืม
ฟาดปันฝนร้อยหาพันหาเลยนะ
เออ ฝนแสนหาเลยปู
ที่กลมนี่เออฝนแสนหาไปเลย
อืม
บานี้กะตัวร่องกะมีหนึ่งศูนย์
อ่า ตัวรองชุดรอง
หนึ่งศูนย์
หนึ่งสอง
ครับผม
หนึ่งเจ็ด
อืม
หนึ่งหกสองแปด
ครับผม
นี่ละอันแล้วนอกนั้นแล้วแต่ FC สิจัดกันเอง
ครับผม
กลมสี่คูล่องล่องสี่คูนี่ละล็อกล้านแท้แน่นอน
อันนี้เป็น
ล้านเปอร์เซ็นต์บ่แม่นของปลอมนะ
ล็อกเป็นล็อกเงินล้านนะปูเนาะ
แม่น
โอ
แต่อันอันนี้ให้กลับกัน
้ ฮะ
บ่คือล็อก อันนี้กลับกลับกลับอยู่เด้ออันนี้เด้ออันนี้ต้องกลับ
โอ้ให้กลับไว้พร้อม
บ่กลับกับบ่เป็นหยังหรอกว่าที่จริงก็ได้ แต่ว่ามัน มันหายไปสิบสองตัวนี่คือว่ามันต้องกลับแม่คันคันอันเก้าคู่เรื่องจังว่ากลับ
ครับผม
เก้าคู่อันนี้ครับกลับแน่ว่ากลับก็บ่เป็นหยังหรอก
อ่าอ่าแล้วแล้วแต่สิพิจารณาเอาเนาะปูเนาะ
ผู้ผู้ก็คันตามเห็นนี่ว่ามันยิ่งตรงๆล่ะนะนะ
แล้วแล้วแต่สิพิจารณาเอาเนาะ
พิจารณาเอาเพิ่นบ่เพิ่นในสายตาผู้นี่ว่ามันยิ่งตรงๆล่ะ
อ่า อื
บ่ต้องกลับหัวมันหรอก
ม คือมีมีสุงวดเนาะปูเนาะมีมีสุงวดเนาะครับสูตรนี่เนาะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์พันล้านว่ามัน
อืม
โอ้
ล้านเปอร์เซ็นต์
อื
ล้านเปอร์เซ็นต์
ม
ยึดตรงนั้น
โอ้พี่น้องเนาะอ่าพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ
เวลามีสิบสองคนเราพิจารณาเอา
อืม
ไม่มากระจัดมันนักตัวใด
แล้วฉันซื้อว่าเราเกินล้านบ่เนาะปู
โอ้แต่ว่าปู
ตัวใดมันขัดกับบ้านไป
ปูมั่นใจว่าขั้นติดหนึ่งติดหยังเนี่ยอาจสิลงล่างจังสิติปู
คิดว่าต้องเป็นลาง
โอ้ขั้นหนึ่งติดสิเจอ่า
อืม
มันมีตรงกันกับสุ
คันบ่มีหนึ่งนี่ขึ้นมาบนแน่นอนนะ
มีตรงกันสูตรกับสูตรปูมีสามหากับสองเจ็ด
แมน
แม่นบ่ปู
ของของปูเจ็ดสอง
มาชนกันเลย แมนที่สองตัว
อ่า เออเพราะว่ามันตรงกับสูตรเอ่อปูเพิ่นมีมีสามหากับสองเจ็ดเนาะที่ตรงกัน
แมนแมน แมนแมน
อ่า หรือว่าสิอยู่ในนี้ก็บ่แน่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันนี่คือกันผู้เขาสิจัดคือกัน
อ่า
แต่มันหาได้แต่ว่าคันเก็ดสองสองเก็ดแต่บ่ต้องถามถึงถามหาบ่นี่ไพ่
อ่า อืม
ลอตเตอรี่มาสิบคนก็บ่เห็นจักคน
ครับผม
เลขจุ่มนี่
อืม
วัดแล้ววัดแล้วหลายคนแล้วมากวัดแล้วก็มี
อืม อืม
หาบ่เห็นแล้วหมาเฮ้ยเว้ย
ครับผม
มันใจล้านเปอร์เซ็นต์แล้วว่ามันเขายั่งแล้ว <laughs> มันเอาไปหมดแล้ว
อ่าอ่าอ่า
คนเราหมดแล้ว
เอามันมันบ่
มีเท่านี้ละ
ครับผม เอาขอบคุณแนวทางผู้เพิ่นนะครับเด้อ
ค่ะปูค่ะ สาธุค่ะปู
เอาเอาเอา
เนาะพี่น้องเนาะ
อ่ามาแล้ว
ก็เป็นล็อกเงินล้าน
ค่ะ
เนาะของแท้
ของแท้
นี่เข้าสู่งวดพร้อม มีให้เห็นพร้อม
มีให้เห็นบ่มาหานี่
รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์พร้อม
ค่ะ
เนาะพี่น้องแต่ว่าสิตรงหรือสิกลับ พิจารณาเอาเนาะแต่ว่าขั้นอยู่ในนี้มีให้เห็นแท้พี่น้องเด้อสำหรับสูตรล็อกเงินล้านเนาะปูเพิ่นหามาฝาก
อืมค่ะ
เนาะพี่น้องเด้อให้พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางเด้อแอดมินก็สิร้อยตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องอ่าเห็นชัดๆเนาะพี่น้องเนาะ
ได้สิได้แคปภาพไว้
อ่าปูเพิ่นเน้นมาให้
เดี๋ยวจะว่าบ่เห็น
อ่าสี่คู่เพิ่นมักส่วนตัวเพิ่นเนาะสี่คู่ก็บ่รู้ว่าอ่าพ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วก็สิมักนำกันบ่ รับพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้ออ่าขอให้มีโชคมีลาภผู้ใดเข้ามาติดตามทางช่องอ่าขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนำกันเนาะอ่าเอาเป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะอ่าบ่รู้ว่าอ่าสิมาบ่มาเนาะแต่ว่าสูตรเขาเจ้าเฮ็ดมาก็คือ มีให้เห็น
อืมแตกตลอด
อ่าสูงวดพร้อม
ค่ะ
เนาะแต่ว่าปูเพิ่น
อืม
เออกมาให้
ค่ะ
เนาะตรงกันกับอ่าปูสั่งด้วยก็คือ
สามหา
สองอ่าสองสามหากับสองเจ็ด
อ่า ค่ะ
แต่ว่าหาว่ามีแล้วล่ะเนาะอ่าดังทั่วประเทศนะครับเนาะอ่าขอให้มีโชคมีชัยและพี่น้องเด้อสำหรับถ่ายคลิปเนาะอ่าก็แอดมินก็สิร้อยตัวเลขให้เบิ่งเนาะพี่น้องเด้อเออเนาะให้ไว้เป็นแนวทางครับผมเนาะเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ